เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหารายได้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จากคลิปกันก่อนหน้านี้ที่ผมกาชาไปเนาะก็ได้เป็นหมวก Merty Cloud ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานะครับทุกคนซึ่งผมก็ขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่งหมวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็ขายออกไปได้ ยี่สิบสี่ ดี วาย นะครับผมแล้วก็มีพวกหมวกสองรูอะไรพวกนั้นด้วยเนาะก็ขายเป็น Endowment ออกไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมและก็ในส่วนของหมวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ขายออกไปได้ ยี่สิบ ดี วาย เนาะก็เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับทุกคนคือเกือบเจ๊งไปแล้วยังดีที่หมวกอันนี้ขายออกเนาะก็เลยได้กำไรกลับมาส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วทีนี้กำไรที่ผมได้จากการขายหมวกในรอบที่แล้วมาเนี่ยรอบนี้นะครับผมผมเอามาต่อทุนนะครับผมก็คือผมเอาไปซื้อเป็นเข็มขัดที่ราวกับเป็นรองเท้ามานั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาวอลโอบเข็มขัดพวกนี้กันนะครับผมซึ่งถ้าเราสามารถทำให้เพิ่มผลของไอเทมที่ใส่ในรูเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยก็น่าจะขายได้หลายสิบ ดี วาย นะ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์แล้วมาพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับและถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับตอนนี้ในตลาดเหลือแค่ห้าเส้นเท่านั้นราคาขั้นต่ำคือ สามร้อย ดี วาย นะครับทุกคนคือแพงเวอร์มากๆปกติเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ดี วาย เนาะแต่ว่าอาจจะมีคนดึงไปหมดแล้วนะครับในตลาดมันเหลือน้อยก็เลยแบบมีคนตั้งราคาสูงๆไว้ก่อนประมาณนั้นแต่คิดว่าถ้ามันเริ่มมีเยอะราคาก็น่าจะลงไปประมาณหนึ่งร้อย ดี วาย นะแต่มันก็เยอะอยู่ดีนะครับทุกคนขอแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์โผล่มาสักเส้นเนี่ยก็คือกำไรฉ่ำๆแล้วนะและก็ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าล่ะก็ยังแพงอยู่ดีเนาะน่าจะมีเส้นเดียวตอนนี้นะครับก็คือสามร้อยนะเอาแบบที่คนส่วนใหญ่น่าจะได้แล้วกันก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็ประมาณ หกสิบ ดี วาย เนาะขอแค่ให้ได้หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ยก็แบบเริ่มพอขายทำกำไรได้แล้วเนาะอันนี้คือเข็มขัดนะครับทุกคนแต่ว่าต้องมีสองช่องด้วยเนาะถ้าเป็นหนึ่งช่องเนี่ยจะราคาถูกมากๆนะครับและก็ต้นทุนสำหรับเข็มขัดที่ยังไม่ได้ติดวาล์วโอบและก็มีของขลังสองช่องเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับคือจะมีคนขายถูกๆมาเรื่อยๆนะแต่ว่าเอาแบบมาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อย เอ็กซ์ นั่นเองนะครับหรือถ้าเราสามารถเหมา สองร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้เสร็จไปแล้วเนาะก็ตีเฉลี่ยไปอยู่ที่หนึ่ง Endowment นะครับที่ราคาหนึ่ง Endowment เนี่ยจะมีขายเยอะมากๆและถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อมาเต็มคลังเล็กแบบนี้นะครับผมต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เส้นเนาะผมก็ตีราคาเฉลี่ยไปประมาณ เจ็ดสิบสอง Endowment ละกันนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้สำหรับ เจ็ดสิบสอง Endowment เนี่ยมาดูกันว่าจะราคา ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่เนาะก็ประมาณ ยี่สิบแปด ดี วาย นะครับทุกคนอันนี้เหมือนจะราคาลดลงนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผมเช็คเนี่ยเจ็ดสิบสอง Endowment จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่า ดี วาย เลยนะอันนี้คือต้นทุนถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองซื้อมาสุ่มดูเนาะก็ถือว่าแพงมากอยู่เหมือนกันนะตีไปเลย สามสิบ ดี วาย นะครับสำหรับหนึ่งคลังเล็กอันนี้เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มวาลโอบกันเลยละกันนะครับทุกคนผมก็เตรียมวาลโอบแล้วก็ลางบอกเหตุมาเรียบร้อยแล้วนะอ่าเดี๋ยวขอเปิดไว้ก่อนละกันนะครับมาทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าในเจ็ดสิบสองเส้นนี้ผมจะได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสักเส้นหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โผล่มาให้เห็นไหมเนาะอ่ามาดูว่า สามสิบ ดี วาย นะต้นทุน สามสิบ ดี วาย นะครับวันนี้จะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผมไปเส้นแรกนะครับอึ๊บโอ้โหหกสิบห้านะครับเราจะไม่ได้โฟกัสในส่วนอื่นเนาะเราจะโฟกัสแค่เพิ่มผลของไอเทมที่ใส่ในรูอย่างเดียวพอนะครับแค่ทะลุร้อยก็น่าจะขายได้แล้วส่วนอันอื่นถ้าเกิดว่าไม่ทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ห้าสิบเก้านะครับโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ด เก้าสิบห้า แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าครับทุกคนอ่าโอเคได้มาแล้วหนึ่งเส้นนะครับอันนี้อยู่ที่สิบกว่า ดี วาย นะโอเคนะครับตีไปสักเก้า ดี วาย ก็ได้เออประมาณนี้นะครับผมได้ทุนกลับคืนมานิดๆหน่อยๆเนาะโอเคครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากเนาะไปต่อกันครับโอ้โหห้าสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เก้าสิบเจ็ดครับผมหกสิบแปดแล้วก็แถวที่สองเนาะเก้าสิบสองนะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปด โอ้โหโอ้โหอันนี้ลดลดเยอะมากแถวที่สองยังไม่โผล่ร้อยนะครับโอ้โหลดเยอะมากแถวนี้ลดอีกแล้วนะครับเอ้ยทุกคนมาอีกเส้นแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อยู่ที่ สิบสี่ ดี วาย เนาะตีไป สิบ ดี วาย ก็ได้เออเส้นละสิบเออประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากขายให้มันออกเร็วๆเนาะถ้ารอได้ก็น่าจะขายได้ประมาณ สิบสี่นั่นแหละเออสิบสาม สิบสี่นะครับผมแต่ก็เส้นนี้ไม่ติดนะ ต่อไปครับผมแถวที่สาม แถวนี้จะโผล่มาอีกสักเส้นไหมนะครับ มาลุ้นกันโอเค ยังยังไม่โผล่อู้หู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเหรอมันใช่ไหมเนี่ยเออทำไมแบบราคามันเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันเลยนะครับทุกคนผมคิดว่าไม่น่าถึง สิบ ดี วาย มั้งอันเนี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งร้อยเป๊ะเนาะก็เออเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คอีกทีนึงละกันนะครับทุกคนอ่ะแต่ว่าน่าจะพอขายได้เนาะสำหรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค อ่ะจบไปสำหรับแถวที่สามนะครับคือตอนนี้มาแถวละเส้นน่ะทุกคนคือถ้าหนึ่งแถวมาสองเส้นน่ะผมว่าถึงจะคุ้มเนาะอันนี้มาแถวละเส้นก็เหมือนจะอยู่ทุนนะโอเคได้หนึ่งร้อยสามมาอีกแล้วครับผม หนึ่ ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เนาะคือมันทะลุร้อยก็จริงนะแต่ว่ามันทะลุไม่เยอะเลยนะครับผมรวมๆแล้วถ้าขายได้ทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะได้ทุนคืนนะแค่ได้ทุนคืนนะครับสำหรับตอนนี้ต้องโผล่มาอีกสักประมาณสองเส้นนะถึงจะได้กำไรเนาะอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อว่าเพื่อนๆอยากลองทำตามดูนะครับจะได้ดูเป็นแนวทางได้ว่าเออคุ้มหรือเปล่าเนาะที่จะมาลงทุนกับอะไรแบบนี้นะครับผมโอ้โหแล้วแถวนี้ไม่ออกสักเส้นเลยครับทุกคนแถวสุดท้ายนะครับทุกคนมาดูกันขออีกแค่เส้นหนึ่งพอนะครับเส้นเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกสวยๆมีไหม โผล่หรือเปล่านะครับทุกคนใกล้หมดแล้ว อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนได้มาแค่สี่เส้นนะจากทั้งหมดเจ็ดสิบสองเส้นนะครับผมโอ้โหอันนี้ถือว่าผมน่าจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็โอกาสทะลุเนี่ยเหมือนจะยากมากๆด้วยถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาทำเหมือนผมเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนคือไปฟาร์มเองดีกว่าเนาะไปฟาร์มในวิหารดำเก็บสะสมเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วค่อยมาวาวแบบนั้นมันถึงจะคุ้มเนาะแต่ถ้าจะไปซื้อมาวาวอบเหมือนผมเนี่ยต้นทุน ยี่สิบถึงสามสิบ ดี วาย แต่แบบได้มาแค่ไม่กี่เส้นอันนี้คือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับคือมันอาจจะได้กำไรแหละเออถ้าขายเนี่ยผมก็น่าจะได้กำไรอยู่แต่ว่ามันน้อยเกินไปนะครับทุกคนเมื่อเทียบกับการฟาร์มในรูปแบบอื่นๆเนาะอ่าอันนี้ก็มาลอง test ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอยากลองทำตามดูแล้วจะได้รู้ว่าเออมันน่าเสี่ยงไหมนะครับผมก็โดยรวมแล้วถ้าขายแบบเส้นละสิบ ดี วาย อะไรแบบนี้ก็ได้ประมาณสี่สิบเนาะกำไรน่าจะแค่นิดๆหน่อยๆเองนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ด้วยว่ามันจะขายออกหรือเปล่านะเออนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ละกันนะคลิปนี้มาสั้นๆนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีช่องทางในการหา ดี วาย แบบไหนมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนมาสั้นๆเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ